แต่รอบนี้เนี่ยพี่แกปล่อยมารอบเดียวถึง4บล็อกผมขอมโนนิดนึงถ้าเป็นผมนะเป็นคนออกแบบบล็อกนะเรียกว่าซื้อเสร็จเนี่ยก็พร้อมไปโรงเรียนเลยทีนี้ เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boku no Manga นะครับผมโหยในที่สุดนะครับผมทุกคนงานหนังสือก็มาถึงสักทีนะโหเร็วจริงๆนะครับโดยปีนี้เนี่ยงานหนังสือก็จะมีขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เช่นเคยนะตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคมนะครับจนถึง 8 เมษายน 12 วันเต็มๆเลยทีเดียวงานหนังสือนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คืองานละลายซับแห่งชาติเนี่ยนอกจากจะเป็นงานที่คนเก็บมังงะอย่างพวกเรารอคอยมานานแสนนานแล้วเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้นานเท่าไหร่นะงานที่แล้วเดือนตุลาผมจำได้อยู่เลยยังเป็นงานที่เราสำนักพิมพ์ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับรวมใจกันปล่อยของกันแบบเบิ่มๆเลยนะจัดมาแบบเต็มสูบนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นลดราคานะครับของทงของแถมที่มีขึ้นเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่นักอ่านรวมถึงนักสะสมอย่างพวกเราเนี่ยรอคอยอย่างใจจดใจจ่อเลยก็คือของ Limited Edition นะครับผมที่ถูกรังสรรค์และจัดทำขึ้นมาเพื่อเปิดตัวในงานนี้เป็นที่แรกเลยซึ่งก็จะมีทั้งการจัดทำ box set นะครับหรือว่าพิมพ์หนังสือออกมาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมนะทั้งเรื่องที่กำลังจะจบแล้วก็เรื่องระดับตำนานที่เคยออกมาแล้วมากมายเป็นสิ่งที่นักสะสมอย่างเรานะครับผมไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับก่อนที่เพื่อนๆจะไปเดินงานหนังสือกันซึ่งผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ไปเดินก่อนดูคลิปผมหรือว่ามาดูทีหลังนะแต่เอาเป็นว่าถ้าใครไปเดินมาแล้วเนี่ยก็มาดูอีกรอบนึงเผื่อว่าจะมีบางอย่างที่ทุกคนพลาดไปนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาทำการสรุป3สิ่งนะครับผมไม่ควรพลาดของแต่ละสำนักพิมพ์นะในการเดินในงานหนังสือรอบนี้ในแบบฉบับของ Boku no Manga นะครับผมมาผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเองนะครับแต่ผมขอออกตัวก่อนนะว่าอันนี้เนี่ยเป็นแนวทางของผมนะทุกคนถ้าไม่มีเล่มหรือว่าเรื่องไหนหรือว่าค่ายไหนก็ตามที่ใครชอบก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมโดยผมนะครับจะทำการเริ่มนะครับค่อยๆไปทีละค่ายเรียงตามตัวอักษรนะเพื่อไม่ให้เกิดความลำเอียงเลยละกันนะครับค่ายแรกของเรานะครับก็คือค่าย Animax ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจอย่างแรกเลยนะครับในค่ายนี้ก็คือเล่มต่อนะครับผมที่ผมรอมาทุกๆงานหนังสือเลยรอบนี้เนี่ยเรื่องน่าสนใจนะครับก็จะมีให้เป็นแฟนได้ไงไม่เอาไม่ไหวหรอกนะครับกับยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ที่ถ้าเกิดไปซื้อที่งานเนี่ยบางเรื่องนะครับอาจจะไม่มีซีลห่อมาซะด้วยถือซะว่าเป็นการบังคับไกลๆเลยละกันว่าอ่านซะนะค่ายเราเนี่ยแกะซีลให้คุณแล้วอย่างที่2นะครับผมก็คือ LC ใหม่นะครับซึ่งเรื่องที่ผมสนใจก็คือนักเจรจาสุดโฉดจะสร้างตำนานแคลนสุดแกร่งนะครับโหเรื่องนี้ผมไม่เคยอ่านมาก่อนเลยทุกคนแต่เนื้อเรื่องเนี่ยก็พอจะทราบคร่าวๆจากชื่อเรื่องแล้วนะครับผมแต่ที่โดนตกเนี่ยเพราะว่าบอกเลยว่าปกล้วนๆสวยมากนะครับอย่างที่3นะครับผมก็คือโปรโมชั่นของแถมของค่ายนี้นะที่จะแถมทั้งสมุดฉีกนะครับผมเมื่อซื้อครบ900บาทแผ่นหินรองแก้วนะครับเมื่อครบ 2,000 บาทแล้วก็ table mat นะครับจะอยู่ที่ 3,800 บาทลายคุณนางฟ้าข้างห้องซะด้วยใครเป็นแฟนเรื่องนี้เนี่ยต้องกัดฟันสู้หน่อยนะทุกคนเอาละครับไปต่อกันที่ค่ายต่อไปเลยนะครับก็คือค่ายดังโงมังงะนะครับโอ้โห บอกเลยนะครับว่าถึงเป็นค่ายน้องใหม่เนี่ยแต่ของที่จัดมางานนี้ต้องบอกว่าเต็มคาราเบลจริงๆนะสิ่งที่น่าสนใจนะครับอย่างแรกเลยนะทุกคนก็คือเรื่องอมนุษย์พันซ่าล่าสถานโตเกียวมังงะ LC ใหม่นะครับที่มาพร้อม special set โดยใน special set นั้นจะประกอบด้วยปกพิเศษนะครับผมแบบฟอยล์ถามว่าแบบฟอยล์เนี่ยมันดีขนาดไหนให้คุณนึกภาพการ์ดยูกิที่มันมีฟอยล์หุ้มแล้วกันทุกคน มันจะฟิบฟับฟิบฟับมันจะเพิ่มความพรีเมียมแล้วก็ความ luxury ให้แก่ชั้นหนังสือของคุณมากๆเลยทีเดียวยังไม่พอนะครับผมมาพร้อมกับแถมโปสการ์ดทั้ง3แบบที่เท่โคตรๆในราคาเพียง295 บาทเท่านั้นเองคุ้มมากๆทุกคนอันนี้เป็นเซตที่คุ้มที่สุดแล้วที่ผมว่าทุกคนต้องโดนอ่ะอย่างที่2นะครับของค่ายนี้ก็คือเล่มต่อนะครับของเรื่องหัวเรือหลักของค่ายนะอย่างพลิกชีวิตปรสิตมรณะนะครับที่ออกมารัวเล่ม 6 7 8 นะครับซึ่งมันจบที่เล่ม 8 แล้วด้วยฮารุสาวม.ปลายนะครับไปขายตัวในต่างโลกโลเซนการ์เต้นซาก้านะครับแล้วก็โลกนี้โลกหน้าข้าก็เป็นพระเจ้าซึ่งสนุกสนุกทั้งนั้นอย่าลืมไปสอยกันด้วยเด้ออย่างที่3นะครับก็คือโปรของแถมแบบขั้นบันไดนะครับที่มีทั้งหมด3ขั้นขั้นแรกนะครับผมกับขั้นที่2จะได้รับโปสการ์ดหลังจากยอดถึงตามที่กำหนดนะแต่ขั้นที่3นะครับผมถ้าหากซื้อครบ 2,400 บาทเราจะได้รับแผ่นรองเมาส์นะครับผมพร้อมที่รองข้อมือแบบเบิ่มๆไปบีบเอ้ยไม่ใช่ไปลองให้หายเมื่อยกันเลยให้ทั่วหน้าทุกหมู่เหล่านะครับโอเคไปกันต่อที่ค่ายต่อไปนะครับผมนั่นคือค่าย Dexpresso นะครับ Dexpress เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับก็คือเล่มต่อนะครับที่เดินตามมากันหลายเรื่องมากๆไม่ว่าจะอุลตร้ามังนะครับเล่มที่18เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพแบบทั้งนิยายแล้วก็มังงะบาเกะโมโนกาตารินะครับผมแล้วก็ Skip and Loafer เล่มที่4ซึ่งอย่างที่2ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือ Skip and Loafer ที่เมื่อกี้ผมพูดไปนะครับเล่มที่4เนี่ยมีแบบปกพิเศษนะครับออกมาขายในงานด้วยซึ่งผมนี่เพิ่งเคยเห็นปกพิเศษจากค่าย Dex ครั้งแรกนะคือผมก็ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีเรื่องอื่นที่เป็นปกพิเศษไหมแต่สำหรับผมเนี่ยเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องแรกเลยนะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือของแถมสุดเร้าใจนะครับของสำนักพิมพ์โดยหากคุณซื้อครบ500 บาทเนี่ยก็จะรับไปเลยสติ๊กเกอร์มีมสุดฮานะครับของเอลสาวในเรื่องสูตรลับตำรับดันเจียนนะครับหรือเรื่องอื่นๆอีกมากมายแต่หากคุณซื้อครบ900 บาทเนี่ยรับไปเลยพวงกุญแจนะครับผม1ลายค่ายต่อไปนะครับผมก็คือค่าย First Page Pro นะครับผมโอ้โห นะครับ เพิ่งพูดถึงแผ่นรองเมาส์ค่ายดังโงะไปก็มาต่อที่ค่ายตัวตึงหรือตึงตัวกันอีกค่ายหนึ่งที่บอกเลยว่าพีคมากๆหมายถึงหลายๆความหมายนะทั้งในแง่ของตัวสินค้าแล้วก็ราคาก็ตามอย่างแรกเลยนะครับผมที่ห้ามพลาดเลยก็คือ LC ใหม่นะครับของทางค่ายนี้ที่เปิดตัวมาด้วยเรื่องที่ใครหลายๆคนก็สงสัยมากที่สุดว่าใคร มันตั้งชื่อเรื่องฟะกับเรื่องเมียทิ้งปิ๊งน้องนะครับผมมาพร้อม Special Set 350 บาทซึ่งใน350 บาทเนี่ยแถมโปสเตอร์ไม่ใช่โปสเตอร์โปสการ์ดเพิ่มมาอีก3ใบนะครับแล้วก็ clear card มาอีก1ใบแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมก็คือเรื่องสาวออฟฟิศสังกตายนะครับขอดูแลรับใช้นางร้ายเป็นเจ้านายในต่างโลกโอ้ชื่อยาวมากๆเล่มที่1นะครับเป็นมังงะแนวยูริอันนี้ผม mark ไว้เฉยๆแต่ผมยังไม่แน่ใจว่าจะกดดีไหมนะแต่เห็นคนไลค์ในเพจเยอะดีนะครับแล้วก็เรื่องที่ผมเล็งไว้สุดท้ายก็คือมินาโมโตะคุงโมโนกาตารินะครับเล่มที่1เรื่องนี้เนี่ยผมเคยอ่านเมื่อนานมาแล้วนะพอเห็นลายเส้นก็แบบคลับคล้ายคลับคาว่าเฮ้ยเคยอ่านไปแล้วนี่หว่าแต่เรื่องมันเป็นยังไงก็ลืมไปแล้วเหมือนกันนะจำได้ว่ามันแปลกๆแต่ก็ ก็สนุกอยู่นะ ไปกันต่อที่อย่างที่2นะครับผมนั่นก็คือเล่มต่อสุดเร้าใจนะที่พลาดไม่ได้เหมือนกันอย่างแรกเลยนะครับจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก Parallel Paradise นะครับผมที่มาพร้อมกับปกพิเศษพร้อมโปสการ์ดอีก3ใบนะครับซึ่งผมเสียดายมากๆทุกคนอันนี้เพราะว่าทางค่ายเนี่ยเพิ่งจะประกาศออกมานะครับว่าเซตเล่ม15เล่มนี้เนี่ยจะเป็นเซต special set สุดท้ายที่ออกมาให้ซื้อกันแล้วนะเจอกัน special set อีกทีก็คือเล่มจบเลยเพราะว่ามันเป็นความต้องการของทางสำนักพิมพ์ที่ญี่ปุ่นนะครับที่เป็นห่วงคนไทย ว่ากลัวจะโดนกันตุ้มตามตุ้มตามโดน special set กันเยอะเกินไปนะครับมันจะไม่เป็นผลดีต่อผู้บริโภคไม่ใช่นะครับผมผมก็ไม่รู้หรอกว่าเหตุผลจริงๆมันคือยังไงนะครับแต่ก็สรุปว่าอย่างนั้นแหละเจอกันอีกที special set เล่มจบเลย ใจหายเหมือนกันนะแต่เพราะงั้นแหละเล่มจบขอ special set แบบ เบิ่มๆเลยนะครับพี่แล้วก็เรื่องซาตาโนฟันนี่นะครับผมที่ออกมาพร้อมกันเล่ม5กับเล่ม6เลยนะเยี่ยมจริงๆนะครับถือว่าเป็นลูกรักได้ไหมเนี่ยเรื่องนี้ก็ได้อยู่นะกับอย่างสุดท้ายนะครับที่น่าสนใจก็คือโปรโมชั่นของแถมที่อันนี้ผมมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเฉยๆแต่ว่าจริงๆผมก็ไม่ได้สนใจมากขนาดนั้นนะแต่เผื่อมีบางท่านสนใจนะครับโดยของแถมเนี่ยมันจะมีมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์กระเป๋าผ้าไปยังหมอนนะครับผมซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นตามลำดับขั้นบันไดในการซื้อเนาะ ค่ายต่อไปนะครับผมก็คือค่าย Gift Book นะครับผมค่ายนี้เนี่ยผมไม่เคยซื้อมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นอันดับ1 2 แล้วก็3เนี่ยผมยกให้อิรุมะคุงนะครับผมผจญภัยแดนปีศาจเท่านั้นเพราะว่านอกจากเรื่องนี้เนี่ยเรื่องอื่นผมไม่เคยอ่านเลยจริงๆกราบขออภัยด้วยนะครับผมค่ายต่อไปนะครับผมก็คือค่ายลักพิมพ์นะครับโอ้โหมาสักทีหนึ่งในจตุรเทพของวงการของพวกเรานะครับอดีตฉายา Limited พิมพ์ที่อดีตเคยทำมังงะธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นทองคำได้แต่ทุกวันนี้เนี่ยพี่แกก็กลบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ซะอยู่หมัดนะครับเรียกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้เหมือนกันของที่น่าสนใจนะครับโนหนึ่งเลยนะโนหนึ่งของค่ายนี้อย่างแรกเลยก็คงหนีไม่พ้น box set นะครับผมที่ขอบอกเลยว่า box set ของค่ายนี้เนี่ยล่าสุดที่ผมมีก็คือบล็อกโอตาคุนะครับที่ออกมาเมื่อ2หรือ3ปีก่อนนี่แหละแต่รอบนี้เนี่ยพี่แกปล่อยมารอบเดียวถึง4บล็อกแม่เจ้าทั้งบล็อกจะรักจะหล่อนะครับที่พี่แกเปิดตัวมาก่อนใครเพื่อนเลยแล้วก็สวยสุดด้วยนะตามมาด้วยการประกาศพร้อมกันอีก3บล็อกที่เหลือเลยทั้งเซย่านะครับผมคังุยะแล้วก็กิฟเว่นพูดสั้นๆว่าหมดตูดหมายถึงคนซื้อนะไม่ใช่สำนักพิมพ์อย่างที่2นะครับก็คือเล่มต่อสุดอันตรายที่พี่แกเนี่ยรวมแต่เรื่องชูโรงของค่ายแกไว้ทั้งนั้นเรียกว่าไม่ต้องไปรอออกเดือนอื่นออกเดือนนี้ให้หมดให้จบกันไปเลยแล้วกันไม่ว่าจะเป็นต่อให้ปากจะฉีกนะครับผมก็ไม่ออกตอนเร็วๆนี้หรอกสาวลืมแว่นแสนมุนละมุนรักสกาโมโตออกทุกเดือนแล้วจ้ากล่องรักไวใสนะครับผม 2.5 มิติดีๆสาสะดุดรักเยแฟนเช่าเกิดใหม่เป็นลูกโอชิโกเซียนโรงเรียนพนันเธอผู้เป็นอะไรต่อใจผมเมจิกลูเมียเอ็กโซซิไม่มันตกรักสารภาพรักคุณเอกยันได้แดงผูกบ้านรักบ้านเราก็มีอยู่เยป้าสองก็เพแกนบูเซเซย่าพังเน็กไดเมนชั่นกับ Lost Canvas ที่เป็น LC ใหม่ด้วย สุดยอดจริงๆนะครับยังนะครับผมยังไม่หมดยังมีชมงานผู้พิเก่งกับผมเพื่อไม่เต็มเต็งนะครับหรือคือคุณโคมิของพวกเราเล่ม17กับ18มาอีกโอ้โหเรียกว่ากะเอาให้ตายกันไปข้างจริงๆนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับที่น่าสนใจก็คือเซตพิเศษนะครับที่ทำมาทั้งปกพิเศษนะของเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเล่ม12ปกพิเศษของสกาโมโตเดย์นะครับเล่ม10กับเล่ม11หลังจากที่เรื่องสกาโมโตเดย์เนี่ยเคยมีปกพิเศษเล่ม4แล้วเนี่ยจากนั้นก็หายต่อมไปเลยนะทุกคนกลับมาอีกทีทำ2เล่มรวดเนี่ยมันก็ต้องจัดสิครับน้อนๆยังมีคุณโคมิเล่ม17 18นะครับที่มาพร้อม memo pad อีกแต่จริงๆอันนี้เฉยๆนะเพราะมันก็คือสมุดฉีกนั่นแหละใช่ไหมทุกคนแต่ก็เอาเลย เอาให้ตายกันไปข้างส่วนโปรโมชั่นของค่ายนี้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะแต่ว่าไม่เท่า3อย่างที่ผมพูดไปหรอกทุกคนแต่ผมจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้นะครับผมหากใครสนใจของแถมของรักพิมพ์สามารถ pause ดูได้เด้อไปกันต่อที่ค่ายต่อไปดีกว่านะครับค่ายต่อไปนะครับคือค่าย NED นะครับผมหรือก็คือค่าย Pinet Nation ของพวกเรานั่นเองค่ายที่ได้อันดับหนึ่งนะครับเรื่องความว้าวจากผมไปเลยเพราะก่อนที่งานหนังสือจะเริ่มเนี่ยผมคิดว่าอย่างมากเนี่ยรอบนี้พี่แกก็คงจะออกมาแค่ 2-3 บล็อกในงานรอบนี้เท่านั้นละมั้งแต่ที่ไหนได้นะครับพี่แกล่อไป5บล็อกเรียกว่าไม่มีความเกรงอกเกรงใจผู้บริโภคกันเลยทีเดียวเชียวเอาละครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสิ่งที่น่าสนใจอย่างแรกนะครับก็คืออย่างที่พูดไปเมื่อกี้ ก็คือ box set นะครับที่ไม่ใช่แค่ปริมาณอย่างเดียวนะแต่ด้านคุณภาพเนี่ยพี่แกก็ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมกระเทียมดองไม่แพ้กันผมไม่ว่าจะ box นะครับผมของนารูโตะดราก้อนบอลหรือว่ามัชเนี่ยก็สวยๆกันทั้งนั้นเริ่มจากนารูโตะนะครับมาพร้อมกัน2บล็อกโดยบล็อกแรกเนี่ยจะบรรจุนารูโตะนะครับเล่ม1ถึงเล่ม18ไว้ซึ่งก็จะมีสีส้มนะครับที่เป็นสีประจำตัวของนารูโตะเป็นฉากหลังนะเรื่องรูปปกที่เอาไปใส่ในตัวของบล็อกเนี่ยก็ถือว่าดีมากทั้งด้านซ้ายนะครับที่เป็นตัวแทนช่วงการสอบจูนินนะครับจากปกเล่มที่5กับด้านขวานะครับที่สู้กับกาละเล่ม15แล้วก็ด้านหน้าที่เป็นปมสู่ arc ต่อไปก็คือความขัดแย้งกันของนารูโตะกับซาสึเกะเล่ม17เนี่ย10เต็ม10ไม่หักเลยหากซื้อในงานเนี่ยจะแถมมาพร้อมกับโปสเตอร์นารูโตะนะครับรูปนี้ เป็นนารูโตะทุกเวอร์ชันนะครับตั้งแต่เวอร์ชันหำหน่อยจนหำใหญ่เลยกับบล็อกที่2นะครับก็คือจะใส่เล่ม19จนถึง36นะก็คือจะมีสีม่วงนะครับเป็นสีประจำตัวของซาสึเกะแต่เรื่องภาพที่เอามาใส่บล็อกเนี่ยผมขอหักนิดนึง จริงๆในช่วงเล่ม19ถึงเล่ม36เนี่ยมันมีเหตุการณ์สำคัญเยอะมากนะถ้าเป็นผมนะผมขอมโนนิดนึงถ้าเป็นผมนะเป็นคนออกแบบบล็อกนะรูปแรกเนี่ยผมจะใส่รูปด้านข้างเนี่ยเป็นรูป3นินจาจากปกเล่ม19เนี่ยผมว่าโอเคละเพราะว่ามันเป็น arc ที่แบบนารูโตะเนี่ยได้ฝึกฝนกับจิระยะเซนเซนะจนได้กระสุนวงจักรมาอะไรประมาณนี้มันก็เป็น arc ที่ impact มากๆ arc หนึ่งแต่อีกด้านนึงเนี่ยผมอยากใส่รูปของปกเล่ม28มากกว่า ที่มันเป็นรูปนารูโตะคากาชิแล้วก็ซากุระนะเพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นช่วงที่กลับมาจาก time skip 2ปีใช่ไหม จากนั้นด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าเลยผมจะเอารูปปกเล่ม26 27มาใส่แบบนารูโตะซาสึเกะยืนเบ่งพลังใส่กัน2คนแบบบึ้มบึ้มเลยถ้าในส่วนตัวผมชอบแบบนั้นมากกว่านะแต่ก็อย่างว่าแหละมันก็เป็นแค่มโนของผมนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลผมก็ถือว่าบล็อกสวยมากนะครับผมให้ 9.5 เต็ม 10 เลยพร้อมภาพโปสเตอร์สุดน่ารักนะครับผมชอบภาพนี้นะน่ารักดีนะครับบล็อกต่อไปนะครับก็คือบล็อกดราก้อนบอลนั่นเองเขาบอกว่าบล็อกดราก้อนบอลบล็อกนี้เนี่ยถือว่าเป็นบล็อกดราก้อนบอลมังกรทองด้วยนะทุกคนซึ่งขายพร้อมกับเล่ม42นะครับไม่ต้องพูดมากผมแฟนพันธุ์แท้ดราก้อนบอลอยู่แล้วนะครับโดน <laughs> ส่วนตัวล้วนๆและกล่องที่สวยที่สุดนะครับอันนี้ในมุมมองของผมเลยในบรรดากล่องที่ออกมารอบนี้ทั้งหมดเลยนะกล่องมัชศึกเวทมนต์คนพลังกล้ามเนี่ยทั้งสีทั้งรูปที่เลือกมาใส่ในบล็อกนะครับโอ้โหผมให้เลย100 เต็ม 10ไม่หักเลยแม้แต่นิดเดียวสวยมากๆน่าสะสมสุดๆนะครับไม่แปลกใจเลยที่ของมันจะหมดก่อนใครเพื่อนแล้วพี่เนทต้องเรียกของมาเติมตลอดตลอดนะโอ้โหสุดยอดจริงส่วนบล็อกโบรุโตะอันนี้มาเป็นแบบ pre-order นะครับผมก็คือยังไม่มานะของจริงยังไม่มาแต่ pre-order ไว้ก่อนเลยเสียตังค์ก่อนเลยในงานนี้ของค่อยว่ากันของเดี๋ยวค่อยมานี่เป็นไงซึ่งมันก็งามหยดย้อยไม่แพ้กันผมไม่คิดว่าจะมารอบนี้เลยนะโหผมต้อง ตบมือให้พี่เนทจริงๆครับ ยอดรอบนี้คือแบบประทับใจนักสะสมมากนะอาจจะไม่ประทับใจกระเป๋าตังค์แต่ว่าประทับใจว่าแบบเอ้ยเหมือนแบบพี่เนทแกแบบใส่ใจลูกค้ามากเลยอ่ะเหมือนแกรู้ว่าแบบคนที่เขาสะสมเรื่องนี้มาเขาต้องการอะไรใช่ไหมเวลาเรารักเรื่องไหนมากๆเนี่ยเราก็อยากจะมีกล่องสะสมสวยๆเพื่อให้เรื่องที่เรารักเนี่ยวางตั้งโชว์แบบเท่ๆในชั้นหนังสือของเราอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งขอชื่นชมพี่เนทเลยนะครับว่าขอคารวะเลยว่าแบบยอมจริงยอมจริงเลยผมโดนทุกบล็อกเลยพี่ <laughs> อ่ะมาความน่าสนใจอย่างที่2นะครับในค่ายนี้นะทุกคนก็คือมังงะเล่มต่อนะครับที่ผมสนใจเนี่ยจะมีแค่ไม่กี่เรื่องนะอย่างแรกก็คือบีสตาร์นะครับผมแล้วก็นิยายคิชิเบะโลฮังไม่แพ้พ่ายนะแล้วก็อย่างสุดท้ายคือฮันซาฮันซาเล่ม36นะครับผมแค่นี้แหละทุกคนโดนเยอะกว่านี้เดี๋ยวจะแย่เอานะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับที่น่าสนใจสุดๆสำหรับผมเลยนะและผมว่าดีมากๆนั่นก็คือโปรผ่อน 0% นะครับผม6เดือน เมื่อซื้อของที่บูธเนชั่นในงานหนังสือนะก็คือทุกคนต้องไปซื้อในงานหนังสือเท่านั้นนะโดยยื่นบัตรเครดิตไปเลยนะครับผมให้พี่เนทในบูธเลยก็จะได้ 0% 6 เดือนนะครับใครไม่อยากกินมาม่าจนถึงงานหนังสือรอบหน้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแค่ box set ก็จะเหยียบหมื่นละค่ายนี้ไปกันต่อที่ค่ายต่อไปนะครับคือค่าย Phoenix Next นะครับผมโอ้โหสิ่งที่น่าสนใจทั้งหมดในค่ายพี่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไปรวมอยู่ในงานจับมือคุณอาเลียแล้วแต่นะครับผมถ้าจะมีสิ่งที่น่าสนใจอื่นอันดับแรกเลยนะครับก็คือการประกาศ LC เรื่อง Bocchi the Rock นะครับผมที่พอพี่แกประกาศมาปุ๊บเนี่ยก็เป็นที่ฮือฮากันมากๆในหมู่ของนักอ่านนะเพราะว่านอกจากจะฮือฮาที่กล้า LC การ์ตูน4ช่องอย่างเรื่องนี้มาแล้วเนี่ยก็ยังฮือฮาเรื่องราคาที่กำลังจะตามมาด้วยน่าขนลุกจริงๆนะครับผมอย่างที่2ก็คือไปตาม special set นะครับผมที่เผื่อมีหลุดมาขายในงานในกรณีที่ใครพลาดซื้อเรื่องไหนไปนะครับก็จะได้ไปตามสอยกันได้เนาะและอย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือไปดูความอลังการนะครับของบูธที่อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าค่ายนี้เนี่ยบูธพี่แกอลังการมากๆนะครับมีทั้งตู้โชว์สะสมของเรื่องนั้นเรื่องนี้ ที่พอเราได้ไปยืนดูเนี่ยเราก็รู้สึกใจชื้นใจชื้นเหมือนดูผลงานที่ตัวเองสะสมมาเนี่ยมากองรวมกันนะขนลุกแปลกๆนะไปกันต่อที่ค่ายต่อไปเลยดีกว่านะครับผมก็คือค่าย สยามอินเตอร์คอมิกนะครับค่ายสุดที่รักของผมเองถึงเขาจะไม่รักผมก็ตามอย่างแรกเลยนะครับที่น่าสนใจมากสำหรับใครหลายๆคนอาจจะเป็นเล่มต่อหรือ LC ใหม่ใช่ไหมแต่สำหรับผมบอกเลยว่า box set ของ Silver Spoon นะครับเป็นสิ่งแรกเลยที่ผมให้ความสนใจมากที่สุดเพราะอย่างที่หลายๆคนทราบเนี่ยว่าผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาจารย์ฮิโรมุอาราคาวะอยู่แล้วไอ้ที่แฟนพันธุ์แท้เนี่ยหมายถึงว่าชอบในผลงานของอาจารย์มากๆเฉยๆนะครับแบบไม่ได้รู้ลึกรู้จริงอะไรขนาดนั้นแต่อ่ะขอเคลมว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาจารย์ฮิโรมุอาราคาวะนะครับหรือก็คืออาจารย์วัวอย่าง Fullmetal Alchemist เนี่ยสำหรับผมก็ถือว่าเป็น god tier เรื่องหนึ่งนะครับแล้วเรื่อง Silver Spoon เรื่องนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่อาจารย์ฮิโรมุอาราคาวะเนี่ยเอาชีวิตตัวเองนะมาเขียนเป็นมังงะด้วยทำให้ผมสนใจมากๆถึงจะไม่เคยอ่านเลยก็เถอะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะแต่ผมเห็นในโพสต์อะที่เขาประกาศว่ามี box set ของ Silver Spoon อะทุกคนเขาเขียนไปด้วยนะว่า box set นี้เนี่ยเป็น limited edition นะครับ อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่ผมจัดไปแล้วผมจัดไปตั้งแต่วันแรกเลยเรียกว่าประกาศปุ๊บผมซัดปั๊บทุกคนก็ลองชั่งใจดูแล้วกันนะครับผมอย่างที่2นะครับผมก็คือ LC ใหม่นะครับที่เยอะมากๆออกมาแบบไม่เกรงใจใครเลย71 LC ถามว่าผมรู้ได้ไงว่าผมจะซื้อเรื่องไหนดีนะครับผมบอกเลยว่าง่ายมากอันนี้ง่ายจริงผมเข้าไปในคอมเมนต์นะครับผมที่เขาประกาศว่าเฮ้ยวันนี้มี LC เรื่องนี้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 นะ เขาก็ประกาศมาพรึบเลยใช่ไหมทุกคนเป็น10กว่าเรื่องเขาก็ประกาศปุ๊บวันนี้10เรื่องพรุ่งนี้10เรื่องเราก็เข้าไปดูในโพสต์นั้นน่ะว่าไอ้10เรื่องนี้เรื่องไหนดีใช่ไหมเราไปอ่านในคอมเมนต์เว้ยทุกคน <laughs> คอมเมนต์ไหนว่าเรื่องไหนดีเรื่องไหนสนุกนะผมกดสอยอันนั้นแหละ <laughs> ผมเชื่อคนง่ายอยู่แล้วนะครับผมว่าแล้วผมก็โดนไปแน่นๆนะครับ20กระปกเรียกว่าแน่นอยู่เหมือนกันแต่ว่าผมก็ไม่ได้สั่งแต่สั่งไปแบบเชื่อคนง่ายแล้วสั่งนะผมก็ไปอ่านตัวอย่างมาด้วยถึงตัวอย่างจะอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องก็เถอะแต่ ผมก็ไปดูลายเส้นมาบ้างนิดหน่อยนะครับแต่บอกตามตรงนะไอตัวอย่างที่พี่ให้มาเนี่ยผมอ่านไม่รู้เรื่องเลยว่าแบบต่อจากนี้มันจะสนุกไหมน่ะมันสั้นเกินอ่ะพี่แต่ช่างมันเถอะผมก็มีเวของผมนั่นแหละอ่ะแต่เรื่องที่ผมให้ความสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็กดสั่งก่อนใครเพื่อนเลยอย่างแรกก็คือไดดาร์กนะครับผมมังงะไซไฟตะลุยอวกาศที่ลายเส้นเดือดมากๆต่อไปก็คือ RDC ไม่ใช่ RDLC ลิ้นผมเริ่มพันกันแล้วทุกคน RDLC นะครับผมลายเส้นเรื่องนี้นี่เถื่อนขอบอกเลยว่าเถื่อนเลยนะครับเพราะว่ามันสุดมากๆนอกจากนี้เนี่ย LC ของพี่แกก็ยังอุดมไปด้วยเรื่องต่างๆมากมายนะครับของอาจารย์ที่สร้างผลงานมาแล้วทั้งนั้นอย่างซันด้านะครับผมมังงะของอาจารย์ผู้แต่งบีสตาร์นะครับหรือว่าซูเปอร์บอลเกิลนะครับที่ผู้แต่งคืออาจารย์คาเนชิโร่มุเนยุกินะครับผู้ให้กำเนิดบูล็อกคือและได้ผู้วาดจากโรงเรียนคุกนรกนะครับผมมาเสริมความฮาในด้านลายเส้นอีกซาชิซูนะครับผมเรื่องนี้3เล่มจบเน้นๆของอาจารย์ที่ให้กำเนิดเรื่องสุดเทพอย่างจอมเกมบูหรือลูกกี้มือใหม่ไฟแรงนะครับแล้วก็ยังมีคลาเคนอีกโอ้โหผู้แต่งเดียวกับสเลฟแม่เจ้าเป็นไงทุกคนยังเดือดเลยใช่ไหมแค่เห็นชื่ออาจารย์แต่ละคนก็ขนลุกแล้วทุกคนโอ้โห กดสั่งแทบไม่ทันนะและสิ่งที่น่าสนใจนะครับผมอย่างที่3อย่างสุดท้ายเลยในค่ายนี้ก็คือเล่มต่อสุดเดือดนะที่เรียงแถวมากันปรึบปรับปรึบปรับทั้งหมดที่ผมโดนไปเนี่ยอีกเกือบ 40 ปก เฉียบโอเคไปต่อกันที่ค่ายต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมคอเริ่มแห้งนั่นก็คือค่ายวิบูลย์กิจนะครับผมยักษ์หลับที่รอวันพังงานของเราที่งานนี้เนี่ยได้ประกาศตัวชูโรงระดับเทพออกมาเลยก็คือ Black Jack นะครับผมมังงะยุค 90 ที่บอกตามตรงว่าไม่เคยอ่านเหมือนกันนะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะสนุกไหมนะครับแต่ว่าถ้าหากวัดกันแค่รูปเล่มที่สำนักพิมพ์ประกาศออกมาเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเพราะเขาทำถึงขนาดเอาโลโก้ค่ายตัวเองออกไปจากปกหน้าเลยนะทุกคน เล่นเอาผมตกใจเหมือนกันนะครับสันราคาก็ไม่มีนะพร้อมปั๊มทองวิบวับวิบวับกระแทกตากระแทกใจกับราคาที่ขึ้นมาเป็น170 บาทนะครับเรียกว่าทำเอาเด็กหนวดกรี๊ดแตกกันเป็นแถวๆนะครับผมที่เห็นเขาไฮป์กันขนาดนั้นก็ว่าจะไปสอยมาอ่านเหมือนกันนะแล้วก็ยังไม่พอนะครับทุกคนยังมี H2 นะครับมังงะระดับเทพของอาจารย์อาราจิมิซุรุที่เทพแค่ไหนผมก็ไม่แน่ใจเพราะไม่เคยอ่านเหมือนกันอีกแล้วพี่แกเนี่ยเอากลับมาเป็น reversion นะครับเป็นกระดาษ green read สุดพรีเมียมพร้อมเปิดแบบญี่ปุ่นในราคา140 บาทซึ่งสำหรับผมก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะเพราะผมแบบไม่เคยอ่านอยู่แล้วไงมันก็ถือเป็นการดีที่เราจะได้เริ่มลองอะไรใหม่ๆใช่ไหมทุกคนอยากรู้เหมือนกันว่าการ์ตูนสมัยก่อนเนี่ยที่เขาเทียบกันเนี่ยมันจะสนุกเท่าการ์ตูนยุคปัจจุบันหรือเปล่านะและอย่างที่2นะครับผมที่น่าสนใจมากๆในค่ายเขาก็คือโปรโมชั่น flash sale นะครับโอ้โห แม่เจ้าไม่อยากจะเชื่อว่าเขาลดสูงสุดถึง 40% 40% นะทุกคนซึ่งให้ผมคาดเดาผมก็คงคิดว่ามันจะเต็มไปด้วยแบบ แพ็กเซตของมังงะค่ายเขานะไม่ว่าจะเป็นพวก Fairy Tail Blue Lock GTO Titan Tokyo Revenger อะไรพวกเนี้ยเขาจะมาแพ็กเซตขายแพ็กเซตขายแพ็กเซตขายกันลด 40% แต่ผมว่าไม่ได้ลด 40% ทุกเรื่องหรอก <laughs> มันก็จะมีบางเรื่องนะที่อาจจะ 30 20 บ้างผมคิดว่านะแต่ที่ผมเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็นว่าเขาทำกันแบบนี้นะครับก็คือการที่คุณจะได้โปรโมชั่นนี้เนี่ยคุณต้องไปเฉพาะวันและก็เวลาที่เขากำหนดด้วยนะโดยจะมีแค่วันที่1นะครับถึงวันที่5เมษายนเท่านั้นไม่พอมีแค่5วันไม่พอนะครับยังแบ่งเป็นวันจันทร์พุธศุกร์โดยจะขายแค่เวลา 11 โมงจนถึงบ่ายโมงเท่านั้นนะครับแค่2ชั่วโมงนะไปเวลาอื่นไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปวันอังคารนะครับกับวันพฤหัสเนี่ยจะเปลี่ยนเวลาเป็นทุ่มหนึ่งถึง3ทุ่มแทนโบเบอร์ เพื่อคือยังไง ตกลงอยากขายไหมเนี่ยโปรเนี่ย <laughs> งง ผมงงมากเลยเว้ยโอ้โหตอนเห็นโปร 40% ผมก็ตกใจนะโปร 40% ลดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยถ้าไปซื้อ Fairy Tail ก็เยอะเลยอะแต่พอมีแค่ช่วงเวลาปุ๊บแบบ ผมเริ่มงงเลยผมเลยเอ๊ะ ยังไงนะ <laughs> อ่ะช่างพี่เขาแล้วกันแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือของแถมโอ้โหพอมากันให้ลืมไปหมดนะครับไม่ว่าจะดินสอสมุดฉีกที่คันหนังสือกระเป๋าผ้าเรียกว่าซื้อเสร็จเนี่ยก็พร้อมไปโรงเรียนเลยทีนี้แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมมันยังมีพวกโค้ดส่วนลดอีกนะเพื่อเอาไปแถมในใช้กรณีที่ซื้อผ่านเว็บของวิบูลย์กิจด้วยก็จะมีพวกนั้นแถมไปด้วยโดยของแถมทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับก็จะเป็นโปรขั้นบันไดเนาะยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งแถมเยอะนะครับและเราก็มาถึงค่ายสุดท้ายนะครับก็คือค่ายเซนชู ที่ผมกวาดสายตาดูแล้วทั้งบูธเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจนะครับมีอยู่หลายข้อ ข้อแรกเลยนะครับก็คือเล่มต่อที่ออกมาสักทีนะครับสำหรับซอมร้อยกับคุณคามุยลุยหลังผีนะแต่สำหรับผมเนี่ยคงโดนแค่ซอมร้อยแหละคุณคามุยแค่ผมสนใจเฉยๆนะครับก็หาเวลาเก็บแต่ว่าไม่รู้จะเก็บตอนไหนกับข้อที่2นะครับผมก็คือ LC ใหม่ที่คราวนี้เนี่ยมีนิยายนะครับไทโซโรแมนผมอ่านถูกไหมไทโชโรแมนฉบับนิยายโยอาโซบินะครับผมแล้วก็ข้อที่3นะครับให้กลับไปดูข้อที่1แล้วก็ข้อที่2เอาละครับผมโอเคก็หมดกันไปแล้วนะครับผม กับสิ่งที่น่าสนใจของแต่ละค่ายนะในมุมมองของผมนะครับยังไงถ้าเกิดใครไปเดินงานหนังสือนะครับผมก็ขอให้เดินให้สนุกนะได้ของที่ใช่ของที่ชอบติดไม้ติดมือกันกลับบ้านทุกคนนะครับไม่ต้องห่วงว่าของจะหนักแค่ไหนนะครับพอเดินเดินไปเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าตัวมันเบาๆขึ้นเองแน่นอน <laughs> อันนี้ประสบการณ์ตรงตัวมันจะค่อยๆเบาขึ้นมันจะโหวงๆขึ้นแน่นอนนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่เคยไปงานหนังสือมาก่อนเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำให้ไปมากๆนะเพราะว่างานนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นงานรวมตัวกันเนาะของคนที่ชอบมังงะหรือว่าหนังสือเหมือนกับเรานี่แหละ feel มันจะอบอุ่นอบอุ่นหน่อยนะแต่ถ้าเกิดไปช่วงวันแรกๆเนี่ยก็จะร้อนเลยแหละเพราะคนเยอะมากผมก็จะไปเดินงานเหมือนกันนะทุกคนใครเจอผมก็ทักได้เลยส่วนใครที่ไม่ได้ไปเดินงานนะครับไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่าสามารถช็อปออนไลน์ได้เหมือนกันนะโปรเดียวกันราคาเท่ากันแล้วก็ไม่ต้องไปเบียดสู้กับคนเยอะด้วยนะทุกคนเอาละครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะขอให้ทุกคนสนุกกับช่วงงานหนังสือมากๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ